ครับ ประเดี๋ยว จอดอีกหนึ่งวัน เสี่ยเต้ย โอ้ ยังเปิดกระโปรงอยู่เลยครับ วัยรุ่นพันล้าน ไม่ตีไหมนี่
เบอร์นี่ใส่เห็นมั้
พากันไปหาเที่ยวซื้อดิ
โอ้ ออกซื้ออย่าเว่า
สวัสดีครับเสี่ยเต้ยวันนี้เป็นไงบ้างครับ
งานไม่เน้นครับทอนเทนอย่างเดียว
ได้เกี่ยวไหม
งานไม่
เสียเต้ยรถเกี่ยว
จอด สองวันครับคันนี้
ยาวจัดรถอะ
งานไม่ทำลำอย่างเดียว
งานไม่ต้องทำลำอย่างเดียว สอมเต้วันพี่น้องเอ้ย
อย่ามาซ้อมลือวิชัย
รถ รถเป็นไรเสีย
ปั๊ม ตัวปั๊มปั่นไฮดรอลิกครับ
อ๋อ
เสีย
ตอนนี้ตัวยกหางใช่ไหม
ตัวปั่นน้ำมัน
อ๋อปั่นน้ำมัน
ตัวปั่นน้ำมันไปยกหาง
มันติดศูนย์ยกหาง
ศูนย์ยกหาง
วันนี้เราต้องทำการแสดงแล้ว นะครับ เมื่อคืนเราไปลงกลึง วันนี้ก็น่าจะพร้อมทำการแสดง ออกรถมาสองเดือนวินน่าจะ
ยังไม่อยู่ครับ
<laughs> เสียแต่ว่าวิน
ยังไม่เข้าที่
วินนี่ จะประกาศขายแล้วตอนนี้ ซื้อแต่วินนะครับ
ตีนแล้วเรามา
รถเป็นยังไงคอยต่อว่ารถเป็นเล็ก
ทางอูว่าอีกหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมเสีย
เขาส่งตัวใหม่มาให้
อ๋อส่งปั๊มตัวใหม่มาแล้ว งั้นตอนนี้ก็แก้ขัดไปก่อนครับ วันนี้พร้อมแน่นอน
เห็นเครื่องมือยังได้เล็กอยู่เลยนะ
ไม่เข้าไปนั่งอยู่
ห้ามล่ำได้มั้นี่ทำงานได้มั้นี่ ปงค่ายหรอบ่ ปงคู่ปงค่ายหรอบ่
เบ็ดไอเอา กวางมาใช่ไหม มันมีคันแน่นไหมเนี่ย กี่ไม้ว่า คือมันเกี่ยวอีกคันหนึ่งท่าน โอ้ กี่ไม้ว่าเพิ่มรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งท่าน
กี่ไม้
เออ
สั่งแล้ว เอาเลย ทรพจน์ทรพจน์วรพจน์
ไปมีปวงวะเนี่ย
นะครับ
ไปได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
มาทางนี้ก็ได้นี่
ทางนี้หรือทางนั้น
ทางนี้ก็ได้ครับนี่ทางนี้ ยังงานท่านอะไรครับรบกวนเล็กน้อย
กี่ไม้สร้างรถเกี่ยวอีกแล้ว
วรพจน์ด้วย
เมื่อคืนก็แบบนี้แหละ สามรอบอ่ะ
อืม
หลบรถอ่ะ
อูได้ดาว อูได้ให้ดาวบ่สูงอูนั่นนะอ้ายแล้วว่า
ยังก่อน
<laughs> อูได้ให้ดาวบ่สูงเอาอูนั่นนะ <laughs> เอา
จะจะซื้อรถตอนนี้อารมณ์
จะซื้อรถตอนนี้ล่มบ่
เว้ยส่วนมากเขาจะซื้อย่ำศูนย์อยู่ได้ซื้อรถ
เศร้าชุนก็เศร้าได้แหละรถ
ยัง แมนยูตอนซื้อ ตอนซ่อมนี่นะ
เดี๋ยวกลางห้องให้เสียก่อน
โอ้ขอบคุณนี่หลายครับ กาฬสินธุ์เมืองคอนเทนต์
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
เอ๊ะในอันว่ากาฬสินธุ์ไม่หมูนะครับ
จริงไม่ใช่หมู
กาฬสินธุ์ไม่ใช่หมูนะครับ
อืม
เนี่ย
ไปปากข้างมันน้องนี่
ต้องนี่บ่
เดี๋ยวหาคนแน่นบ่
แน่นอน
ขอคำคมกูมาตัว
มาต่อไปอย่างก่อนให้กับไปอย่างงานเนี่ย
มอง
โอ้
ยกมือยกลอยเพิ่งยกมือยกล้อ
เฮ้ ย เจอเตอร์สายกันเทน
หุ่นนี้บิ๊กอัพขั้นหุ่นนี้ยกล้อ
บ่ โอ้ยยกบ่ขึ้นดอก
โอ้ยเมื่อคืนนี่ผ้าห่มลูกน้องคอยปิวทีมเบิด
แล่นเร็วไรอ่ะ
งานเนี้ยอะไร
น้ำไปเก็บเอาบ่เนี่ยไปอยู่
บัว ปลาปลาลังก็บ่เห็นปลาลังกันหนอนนี่
ไปอยู่ในอันมาเก็บเอา
ยายอันถือถือล้อถ่ายคลิปแล้ว
เออเสียคุยเขาเลย ว่า บ่ายหาไทยจะกี่บ่าย มึนโอ้โมเมนต์เล็กหน่อยธรรมดาดิ เล็กน้อยรุ่นสิบห้าสิบหกนี่เนาะเต้ย
เอาผู้หญิงเข้าไปด้วยนะ
ไม่ไม่ให้เอาผู้หญิงเข้าไปด้วย
ผู้หญิงเข้าไป
ผู้หญิงเหรอให้มันเข้าไป เขาจะแอบถ่ายมัน
อืม ฟังจากคนพื้นที่อะ แม่นว่า ไอ้คนพื้นที่แม่นเนาะ
แมน
เนี่ยคนพื้นที่
เอาไทยอยู่เลย
ถ่ายนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ถ้าคนดังถ้ามาไม่ถึงกาฬสินธุ์ต้องแปลว่า ถ้ามากาฬสินธุ์ต้องมาถึงในอันครับชั่วโมงนี้
เดี๋ยวนะอันเป็นเรื่องอยู่
เดี๋ยวพาเสียเบียร์ไปหา
มีเรื่องงานเข้าอยู่
พาเสี่ยเบียร์ไปหานายอัดนะ ปักทงฮี่ปักทงฮี่
น้องนี่
ปักข้างมันทงฮี่
ให้เราไปเอาเครื่องปั่นไฟมาน้ำมัน
เครื่องปั่นไฟอีก
มาแล้วลูกพี่ผม
เว้ย
แม่นอยู่
เว้ย
คนละขั้นมั้ง
มันไม่น่าหนานะ
มันอยู่ข้างหน้าดิ
โอ้คนมักจะในหนังสิเราอันบักรุ่นนั้นไปฮอดไปฉี่อะไรรู้จักไปใส่
นี่ได้หน้าบ่
เออ
ไปลาด
ไปลาด
นี่ได้หน้าบ่
ปุ่นทั้งกัน
เฮ็ดหยังเนี่ยตัดตอด
ทั้งไอ้ ทั้งหนุ่มเมืองอ่ะทั้งกันเนาะนะ ไปฮอดไปซี่ไว้ใช่ไหม
ว่ามันเตะเลย ตัดดี ไม่แล้ว
แค่นี้ก็ยี่สิบสองลาวครับลาวตี
มันบ่ายบ่คือเหรอแขกแขกการให้กันนะ
เป็น
เรทบ้างเหล็กบ้าง ปั๊มเยิ้มคอรั่ว
แขก อันเนี้ย
ตัวนี้ปั๊มเค็มยี่สิบสาม
ไอ้แขกขึ้นไทย
อืม
ไอ้แขกเซียน
บ่จริงนะแบบนี้
นี่เดี๋ยวมันบ่มุนหรอก
ตัดมาตัวเดียวก็ถิ่มตัวเนาะเฮ็ดจังได
นี่ครับเสียเตยเลย
เนาะแต่
งานเล่งงานเล่ง
เขาให้เขาให้ตัดตัวเดียวมึงเด้ล่ะ
เรื่องการคอนเทนต์ของเราเอง
ทำเป็นอย่างเดียว
แดดนี่ โอ้เสียวขันแท่นตัวไหนเนี่ยเออ
ในหนาพันมาเลย
เลิกเลิกแล้วมันเชิงเขาใหญ่นะ ก็ว่าลมลมลมบ่เตยลงไปปั่น
ผมนี่บ่เฮ้ยอาทิตย์จัก
เนี่ย
น่าจะใช่
โอ้ยอีหลีรถเกี่ยวลมนี่เราว่ามันลมคักเราเลยจ้างก็จะเอามาตีกระดาน นี่ล่ะจำจำไปด้วยสองให้ นับมือไปเลยนี่เก้าสิบมือ
ห่วยห่วยห่วย โอ้ย
คนขับคนขับมาสิมามื้ออื่นซั่น
ต้องขับอ่ะ
คนขับคันนี้แหละ
ผู้ใด
ไอ้ ไอ้มาช่วย แม่หัดนอนครับ เอาใส่วินเหรอวะนี่เอาเอาเราก็บ่ใส่ริม
เมื่อเช้ากับพี่เนี่ยพี่อะไร
นี่มันตัวนี้บ่ล่ะ
มันเป็นตัวนอนหมดเลย มันเป็นตัวนอนเป็นสี่แบบ
น็อตแต่งไงน็อตแต่ง
มาแต่ง พากันมุงดูเลยครับ ดูรถตีดินแต่ง
โอ้บ่ถึงสองห้างไม่ตัดหรอก เออใครเนี่ยซื้อมาหลายตัวกัน โอ้โหลืมมันก็ซ้ำกันนี่หว่าก็บินตัวเก่า โอ้หาไม่เนาะ
เตยเตย
เอามาตัดออกจะพอดีวะเต้
จังหวะไอ้บ่ดีหรอก
สุขันขอไปมึงสักวันไหม
โอ้ยลืมบินตัวหน่อยเอาบินตัวใหญ่ตัวนี้เป็นบินแปลง
หนา
เออ ไอ้ตัวหลายตัวอยู่
ใช่ง่ายหลายมันก็จะบ่เรียกโหดบ่
ซ้ำเก่าดิ แค่อันนี้มันใหญ่กว่าสิไง
โอ้ปอกมันน่ะ
เออ นี่เดี๋ยวไปตีไปตีกัน
ตีบูด
ขึ้นน่ะ
หวาน
กึ่งออกให้มัน
ใช่ไหม เอาด้วยบัตร
ต้องให้มันดันหน่อย
เอารถนั่นน่ะ มันขันน่ะอยู่ ถ้ามันขันเขาได้เอารถ อืมมันขันง่ายย่ำนั่นน่ะ
มันต้องมีตัวเมียนำ
ตรงนี้บนเห็นไรมันคันบ่ได้มันมันมีของคัน ดูจากว่าเขาอัน มีทีม YouTube เพื่อนเริ่มเริ่มมันนั้นแล้วอย่าง
ตื้นหรอ
เริ่ม
เตือนแล้ว
เริ่มเสมียนละ
อืมยานะ
บอกก็รู้ว่า เดี๋ยวมีปัญหาอะไรเดี๋ยวพี่พี่ผมถ่ายให้
เดี๋ยวพี่ผมรีวิวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวให้พี่ผมรีวิวให้ไปดูในช่องเขาก็ได้
เริ่มตื่นแล้ววะ
เริ่มตื่นแล้วนี่นี่ข้าก็คนตื่นทำอยู่นี่
โอ้ยฟาดพิงจันเบียร์ได้แต่ ได้ไปออกม้วนกาแฟเด้
ง่ายเลยก็จางไม่ออก
เออ
อืมในเงินคืออยู่ว่า
เขาจ้างอยู่ดอกไปออกก็ได้
โอ้ยผมบ่ไปหรอกเราถามอันจี้โพดเลย
ซัวครับโอ้
โอ้ยการนี่เราเนาะ
ผู้ใดพี่ผู้ใด
ยามพี่หนุ่มเราถามนะ
หนุ่ม
มันใช่ไหม
ถามกูยัง <laughs> คนบ่ฮู้เรื่องนะ
อืมถามหวังถามบางคนนี่นะเพื่อนนั่น
แม่นว่า
ไม่ได้ถามชนิดแบบ คนบ่รู้ดิรู้อยู่แล้วแม่คำตอบคือหยังแต่ว่า ล่อล่อหลักฐานหน่อยไง
ครับ
ตายให้
ถามถามไปเข้าคุกแหละว่าไง
นี่ข้าวคุกเหรอตอบ
ไอชุดหกเหลี่ยมอยู่ในชุดมวน
มันจิบ่มันจิบ่มีมุมมันจิบ่มีมุมสวยบ่บอกโคตรก็ได้
ไม่ไม่ชุดหกเหลี่ยมที่มันเป็น
เดี๋ยวพี่เขาไปลูกค้า
เจ แอล